สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าดวงความรักนะคะ เรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์ของคุณนะคะ ที่คุณกำลังจะได้เจอได้เจอในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องราวเซอร์ไพรส์ข่าวดีทางความรักแบบด่วนๆของชาวธาตุไฟนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ขอดูกันที่พลังงานนะคะ ของชาวธาตุไฟกันก่อน ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ มีไพ่ The Dreamer นะคะ สิบเหรียญ King of Earth แล้วก็ The World พลังงานตรงนี้ที่ขึ้นมา เพราะว่าคุณมีเป้าหมายบางอย่างนะคะ ให้กับชีวิตของตัวเองเนาะ เป็นเป้าหมายที่ตัวชาวธาตุไฟมันว่าคุณอยู่ในจุดที่คิดตัดสินใจมาแล้วในระดับหนึ่งเนาะ ว่าเป้าหมายชีวิตของคุณควรเป็นแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ หรือว่าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็ตามเนาะ มันมีทิศทางพลังงานพลังใจที่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้อยู่นะ แล้วก็เป็นอะไรที่พร้อมสำหรับการที่จะมีการ celebrate เออ มีการเฉลิมฉลองนะคะ พลังงานความรู้สึกที่เกิดขึ้น มนว่ามันเหมือนกับตัวคุณณเวลานี้พอรับรู้เป้าหมายนะคะ หรือว่ารับรู้แนวทางที่มันชัดเจนขึ้นของตัวเองแล้วเนี่ย ตัวคุณก็เหมือนจะใส่ความพยายามลงไปกับเรื่องราวนั้นๆ เพื่อให้ก่อเกิดผลที่มัน success ผลที่มันสำเร็จเกิดขึ้นเนาะ ในปลายทางในแนวทางที่เราแบบวาดหวังหรือในปลายทางที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะ ทิศทางพลังงานตรงนี้เนาะที่ขึ้นมา รูปแบบแนวทางที่จะเป็นสิ่งที่นำพาไปสู่การเริ่มต้นบางอย่าง มนว่าตอนนี้คุณมองหาพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ safe zone เป็นพื้นที่ที่ให้ความปลอดภัย เออ ให้ความมั่นใจกับตัวคุณอยู่แล้วแบบรู้สึก secure รู้สึกแบบ เออ มันดูมั่นคงมั่นใจปลอดภัย ไม่ทำให้รู้สึกว่าเครียดกังวลอะไรนะคะ เติมเต็มความรู้สึกของคุณได้ อันนี้คือตอบโจทย์เลย แล้วก็มนว่าคุณมองหาความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไป ทนุถนอม จิตใจพลังงานความรู้สึกเนาะ ให้มันแบบว่าเป็นไปในเวที่เราต้องการนะคะ แล้วก็มีในแง่มุมที่มนมองว่าคุณเริ่มแล้วสำหรับการที่จะเดินหน้าทำตามความฝัน ทำตามเป้าหมายหรือว่าความสำเร็จที่ตัวคุณได้วางเอาไว้ก่อนหน้านี้ ไม่รู้ว่าสเต็ปก่อนหน้านี้เป็นยังไงนะ แต่มนคิดว่าถ้าช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ เอ่อ ชาวธาตุไฟค่อนข้างรักตัวเองได้ดี ดูแลตัวเองได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ชัดเจนกับเป้าหมาย ชัดเจนกับปลายทางต่างๆ มากขึ้นกว่าเดิมด้วย เอ่อ มีทิศทางที่เรามองว่ามันเป็นความมั่นคงทางความรู้สึกนะคะ แล้วก็มีแง่มุมที่ มนคิดว่าเป็นอะไรที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ การ success กับชีวิต ให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเนาะ มีพลังงานตรงนี้ปรากฏขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นทิศทางที่นำพาคุณไปสู่หนทางที่มันแบบ ให้พลังงานทางความรู้สึกอะ อืม ให้พลังงาน ให้พลังใจทางความรู้สึก จึ้งใจเนาะ แล้วก็มีแง่มุมความคิดความรู้สึกที่มันแฮปปี้ที่มันดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนเราเริ่มที่จะกล้าออกเดินทำตามความฝัน ทำตามเป้าหมาย ความเชื่อของตัวเองนะคะ ได้มีแนวทางในการที่จะได้เริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่าง มีทิศทางในการปกป้องป้องกันดูแลพลังงานความรู้สึกของตัวเราให้มันแบบดียิ่งขึ้น แฮปปี้ยิ่งขึ้นเนาะ มันมีความเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะดีอะ เออ มันก็จะดีในแบบที่คุณมีความคิดความเชื่อนั่นแหละ แล้วก็มันมองว่ามันมีเรื่องของแรงดึงดูด มีเรื่องของอะไรที่จะนำพาเราไปแบบค่อยเป็นค่อยไปอะ เออ แบบยั่งยืนอะ ด้วยพลังงานที่ ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ อีกนิดนึงนะ คือมีความรู้สึกว่าน่าจะได้มีช่องทาง มีปลายทาง หรือว่าหนทางที่ เอ่อ ตัวคุณมองมา แล้วตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าต้องการการ ทำตามเป้าหมายให้มันแบบ success สำเร็จสมหวัง ได้อย่างแท้จริง ได้ในแบบที่เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละจริงใจกับ ตัวตน จริงใจกับ ความเป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีทิศทางที่มันจะ ก่อเกิดพลังงานทางความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้นด้วย เออ มนว่าช่วงเวลานี้มัน มันดูสบายๆ แต่ไม่ได้แบบว่าโหชิลจนไม่พยายามเพื่อเป้าหมายของตัวเองนะ ยังเดินหน้าทำตามเป้าหมาย ทำตามความฝัน มีความเชื่อ มีความมั่นใจ แต่มันรู้สึกว่าไม่ได้กดดันตัวเองมากจนเกินไป ให้พลังงานพลังใจที่แบบ เออ เริ่มกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น เริ่มที่จะมีความมั่นคง ทางความรู้สึกมากขึ้นเนาะ ประมาณนี้นะคะ ในสถานการณ์ที่ เกิดขึ้นนะ อืม อ่า ทุกคนมันจะขอดูหน่อยว่า แนวทางปลายทางต่อจากนี้นะคะ จะเป็นไปในเวไหนบ้างเนาะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมนะคะ พลังงานสเต็ปต่อจากนี้ข่าวดีเรื่องราว สุดเซอร์ไพรส์นะ สองไม้เท้านะคะ แปดไม้เท้า ห้าถ้วย สองเหรียญ มีพลังงานที่ขึ้นมาเนาะ มีการจัด priority มีการจัดสรร ช่วงเวลานะคะในชีวิตนะที่ดีขึ้น ใช้คำว่าดีขึ้นเลย เพราะมันจะมีความบาลานซ์มากขึ้น เราจะรู้สึกว่าเออเริ่มที่จะ มันอยู่ในจุดที่สมดุลและลงตัวมากขึ้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะรู้สึกเออมันมีความแบบ ผิดหวังมีความเสียใจกับอะไรบางอย่างรู้สึกว่าเสียดายเสียใจ น่าจะทำได้ดีกว่านี้ น่าจะทำได้อยู่ในเวที่ดีขึ้นประมาณนี้ ทีนี้พลังงานมันก็ กลับมาอยู่ในจุดที่แบบ เรามี activity มีความ มีความรู้สึกดีๆต่อตัวตนเรามากขึ้นประมาณนี้ เพราะว่ามันจะมีการวางแผนวางแผนการ planning แล้วก็มีพลังงาน partner อะค่ะที่ที่จะเกิดขึ้น คุณน่าจะกำลังได้เจอกับใครที่เขา ตอบโจทย์พลังงาน partner ที่ดี คู่ชีวิตที่ดี การไปต่อว่า step ของข้อความ การได้รับการสื่อสารนะคะ การที่จะมีการติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นนะคะ หรือว่าการที่รู้สึกว่ามีพลังงานของความเสียดาย ความเสียใจ การ balance ความรู้สึก การจัด priority ในชีวิตนะคะ อืม การจัดลำดับความสำคัญ แล้วก็การแบบจัดสรรเวลากับสิ่งต่างๆให้มากยิ่งขึ้นเนาะ ประมาณนี้ เพื่อให้เราได้มี activity ที่มันแบบโอเคดีต่อใจอะ มี passion มีความก้าวหน้าที่จะเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรู้สึกในเรื่องราวของความสัมพันธ์ของเรานะคะ เดี๋ยวมนขอดูหน่อยว่าทิศทางพลังงานต่อจากนี้นะคะ จะไปใน way ไหนบ้างเนาะ แล้วก็ ถ้าพูดถึงแนวทางพลังงานเนี่ยค่ะ ที่จะขึ้นมาเนี่ยมันจะต่อยอดไปใน step ของอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่มนคิดว่าข่าวดีของคุณคือคุณกำลังจะได้เจอกับช่วงเวลาหรือคนที่เข้ามาแล้ว balance ความรู้สึกกันได้ คุณน่าจะได้ใช้ช่วงเวลาที่ผ่านมามาเป็นบทเรียนนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะได้รับการติดต่อได้รับการสื่อสารมากขึ้น การ planning การวางแผนวางแผนที่เพิ่มมากขึ้น พลังงาน partner พลังงานทิศทางของการ progress ความก้าวหน้าไปในเอ่อทิศทางใดทิศทางหนึ่งมากขึ้นเนาะ พลังงานแบบการ planning กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มีการวางแผนแหละ อืม แล้วก็น่าจะได้เจอคนที่เขามีมุมมอง ความคิดทัศนคติที่ไปในแนวทางเดียวกันกับคุณได้นะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยพลังงานเพิ่มเติมนะคะ Queen of Fire Two of Air The Empress สิบถ้วยนะคะ มีพลังงานความสุขนะ เออ มันว่าเรื่องราวเซอร์ไพรส์ข่าวดีของชาวธาตุไฟคุณก็จะมีความพลังงานที่มันมีความสุขมากขึ้น มี passion กับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่าสับสนมาก่อนหน้านี้นะคะ ขาดการเติมเต็มหรือว่าความสุขสมบูรณ์ในชีวิตมันว่าช่วงเวลานี้มันจะเติม เติมเต็มมากขึ้น คุณได้เจอกับโอกาส ที่เข้ามาแล้วแบบตอบโจทย์ความคิดความรู้สึกของเรามากขึ้นนะคะ ดูมีความมั่นใจมากขึ้นเนาะ เหมือนกับว่าเราได้เจอสิ่งที่ตอบโจทย์หรือเข้ามาแล้วเติมเต็มพลังงานน่ะค่ะ บางคนมันว่าเหมือนกับสมมุติเราตั้งเป้าหมายกับคนรักในอุดมคตินะคะ เอ่อ อยากเจอความสัมพันธ์ที่มีความพร้อมในการที่จะพัฒนาต่อยอดไปนะคะ ใน step ที่เรามองเห็นที่เรามองแล้วมันแบบมันจึ้งใจอะ เออ การ take action ตรงนี้ มันว่ามันคงได้มีพลังงานของความรัก มีพลังงานของความรู้สึกดีๆที่จะเกิดขึ้นเนาะ มีพลังงานของการ create นะคะ แล้วก็ความสร้างสรรค์ มันมองว่ามันจะก่อเกิดอะไรขึ้นมากมายเลย แล้วพอมาเป็นพลังงานของ Family พลังงานความรัก ความผูกพัน หรืออะไรที่เป็นการเติมเต็มพลังงานความสุขเนี่ยค่ะ คุณน่าจะได้มีการตัดสินใจกับสิ่งที่เรามี passion เนาะ แล้วก็มีแนวทางที่รู้สึกว่าอะไรที่เคยลังเลมาก่อนหน้านี้ จะตัดสินใจได้อยู่ในจุดที่เลือกได้ คิดได้ทำได้อะ อืม ไม่ใช่ออดนะคะ เก้าเหรียญค่ะ มีพลังงาน The Star นะคะ แล้วก็มีพลังงาน Queen of Air นะคะ ช่วงเวลาพลังงานนี้ที่ขึ้นมานะคะ มนว่าคุณจะได้ใช้ประสบการณ์นะคะ สิ่งที่คุณ มีประสบการณ์ความรักที่ผ่านมาเนาะ แนวทางต่างๆที่ต่อยอดมามาเป็นตัวคุณทุกวันนี้มาใช้ในการจัดการกับปัญหาสถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะ ให้มันอยู่ในจุดที่ดีต่อใจมากยิ่งขึ้นเนาะ ให้พลังงานความรักความรู้สึกที่เป็นไปในทิศทางที่ดีต่อตัวคุณนะคะ แล้วก็มันจะมีการ planning อ่ะ มีการวางแผนวางแผน เอ่อ มีรูปแบบที่คุณจะรับรู้ได้ว่า เออ ต้องไปต่อในเวไหน ต้องไปต่อในทิศทางพลังงานไหนนะคะ ประมาณนี้ ในแนวทางที่จะก่อเกิดขึ้นนะ แล้วก็มันมองว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการมี inspiration มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนะคะ อืม มันเป็นอะไรที่เติมเต็มแล้วคุณน่าจะเริ่มต้นกับการมีความหวังอะไรบางอย่าง เกิดขึ้นในแง่มุมความรู้สึกด้วย ความหวังบางอย่างในแง่มุมของเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ ที่มันจะก่อเกิดขึ้นเนาะ มันว่ามันมีพลังงานตรงนี้ ทิศทางพลังงานนะคะ ของคนที่แบบ เรารู้สึกว่า อ่า คิดว่าต่อจากนี้ชาวธาตุไฟคุณกำลังจะเจอคนที่เขาเดินหน้าเข้ามา ในการทำความรู้จักนะคะ แล้วก็ในการที่จะเข้ามา planning สานสัมพันธ์ หรือว่ามีโอกาสในการต่อยอดไปต่อกับตัวคุณเนาะ มันจะมีทิศทางพลังงานนี้ปรากฏขึ้นมา ซึ่งมันว่าเดี๋ยวมันก็คงมีแนวทางในการเป็นสเต็ปที่แบบได้ได้ตระหนัก อืม กับอะไรหลายอย่างที่ที่เกิดขึ้น มีพลังงานพลังใจที่มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มันรู้สึกว่าคุณเหมือนอยู่ในสถานการณ์ที่พร้อมลุยอ่ะ พร้อมลุยกับปัญหา พร้อมลุยกับสถานการณ์ที่เรากำลังจะได้เจอ ได้เจอนะคะ ในสเต็ป อืม ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ เหมือนเป็นการ planning ให้ตัวเราเองพร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะเดินหน้านะคะ มันว่าเป็นช่วงที่ชาวธาตุไฟคุณวางแผนวางแผนนะ จะทำนู่นทำนี่จะทำอะไรนะคะ ไม่ได้แบบว่าไม่มีแบบแผนแล้วก็แบบลุยๆทำไปก่อน ไม่ใช่นะคะ เป็นช่วงที่คุณ planning มาแล้วว่าเออเราจะวางใจวางตัวเองอยู่ในสเต็ปนี้นะ ให้ความมั่นคงมั่นใจกับตัวตนกับแนวทางความคิดความรู้สึกของตัวเราเนาะ ประมาณนี้เลย สำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งมนมองว่าเดี๋ยวคงได้มี แง่มุมความคิดความรู้สึกที่แบบ เป็นพลังใจที่ดีอะ เออ แล้วก็ดูพลังงานคุณในช่วงเวลานี้ อีกอย่างหนึ่งที่ที่ดีขึ้นมากๆเลยคือ พลังงานของการแบบ มีความ independent มีความเป็นตัวตนนะคะ มีความแบบเป็นตัวของตัวเองเนาะ ค่อนข้างที่จะ ที่ตัวเองดูแลตัวเองแล้วก็ให้ความสุขกับตัวเองก่อนนะคะ ฉะนั้นเวลาที่คุณได้ใช้ไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราไปโฟกัสคนอื่นเราไปทุ่มเทคนอื่นมากจนเกินไป มันจะไม่ใช่ โมเมนต์นั้นหรือว่าโหมดนั้น อีกแล้วนะคะมนว่ามันจะเป็นโมเมนต์ที่ ดีต่อใจมากยิ่งขึ้นจริงๆนะคะ สำหรับพลังงานตรงนี้เนาะ ก็มองว่าน่าจะได้มีโอกาส กับเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ ที่แบบจะนำพาตัวตนของคุณไปสู่ทิศทางพลังงาน ความรู้สึก ที่ดีมากยิ่งขึ้นเนาะ มีพลังงานที่ดีมากขึ้นก่อเกิดขึ้นมี passion มากขึ้น แล้วก็เติมเต็มความคิดความรู้สึกหลายๆอย่าง มันจะแบบ fulfill อ่ะ มันจะให้พลังงานที่สบายใจขึ้นค่ะ มนขอดูคำแนะนำจากไพ่หน่อยอยากบอกอะไรกับ ชาวธาตุไฟบ้างคะ เก้าถ้วยนะคะ สองไม้เท้า เด็กถือดาบนะคะ แล้วก็พลังงาน The Lover นะคะ ขึ้นมาเนาะ เป็นรูปแบบของโอกาสทางความรัก เอ่อ โอกาสทางความรู้สึกนะคะ มนว่ามันมี passion ก่อเกิดขึ้น แล้วก็ เป็นพลังใจของการที่คุณอาจจะใช้เวลาการประเมินดูก็ได้ ส่องดูสถานการณ์ วิเคราะห์การเคลื่อนไหวทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ตัวตนของคุณ มีความสบายใจมากยิ่งขึ้นน่ะ ที่จะเดินหน้าไปกับความสัมพันธ์มันว่า ไปในเวไหนก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึก แฮปปี้มากขึ้น อืม รู้สึก ดีต่อใจมากขึ้นนะคะ พลังงานประมาณนี้เลย ทีนี้แนวทางต่างๆนะ มนว่าเดี๋ยวมันคงมีทางออก หรือมีปลายทางของตัวมันเองนะคะ ลองพิจารณาดู ลองตัดสินใจดูนะคะ ว่าอะไรที่จะเป็น ทางเลือกตัวเลือกเนาะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น ต่อจากนี้นะคะ ซึ่งมนมองว่าคุณมีทางเลือกเข้ามาอยู่แล้ว มีทางเลือกให้คุณได้คิดพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจอะค่ะ โอเคปะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานนะคะที่จะ เกิดขึ้นเนาะหรือว่าแบบว่าไพ่อยากจะแบบแนะนำอะไรกับคุณเพิ่มเติมกว่านี้เนาะแต่มนมองว่ามีคนได้เจอ โอกาสที่มี passion แล้วก็มันดู balance มันดูแบบไปได้อะเออ คำแนะนำจากไพ่มีไพ่ The Moon อย่ากังวลวิตกกังวลจนเกินไปนะคะ ใช้พลังงานสัญชาตญาณความรู้สึกได้แปดเหรียญ มีพลังงาน The Star แล้วก็มีสี่ถ้วยขึ้นมา เป็นรูปแบบของโอกาสการที่แบบบางทีคุณอาจจะไม่ต้องไปโฟกัสทุกจุดนะ เออ ไปโฟกัสทุกจุดนี้แย่เลย โฟกัสเฉพาะสิ่งที่มันควรที่จะต้องโฟกัสเท่านั้นน่ะ แล้วก็ ดู เป็นแบบปรับพลังงานเราให้มันมีความ shining มีความเป็นตัวตน ในแบบที่เป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็ มีพลังงานที่ เอ่อมี passion ใส่ความพยายามอะไรบางอย่าง เข้ามาในแง่มุมของความรู้สึกแล้วก็ความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ คือเรารู้สึกว่า ใช้สัญชาตญาณความรู้สึกของตัวคุณเป็นตัวบอกได้ด้วยนะ ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ มนก็ขออวยพรนะคะ ให้ทุกคนได้เจอกับ พลังงานความสุขสมหวังที่จะก่อเกิดขึ้นเนาะ มันจะมีแนวทางมีแง่มุมความรู้สึกอย่างไรนะคะ ก็อยากให้คุณเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ